สวัสดีครับผมผมอาจารย์ธีร์นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับกับทุกท่านด้วยที่ยังไม่เคยรู้จักผมมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่รู้จักกันอยู่ก็คุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วครับ โอเคขอแนะนำเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับ ผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์นะครับ เป็นอาจารย์สอนโหราศาสตร์นะครับ แล้วก็ศาสตร์วิชาต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็ เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ในนามผมเป็นซินแสในการตรวจบ้านดูบ้านนะครับ ปรับฮวงจุ้ยนะครับ รวมทั้งปรับโงเ่เฮงให้กับทุกคนด้วยนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็จะเห็นผมในรูปแบบของเป็นพราหมณ์ที่ทำพิธีนะครับ หลายๆบริษัทหลายๆที่นะครับก็จะเห็นผมนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังละครอะไรก็น่าจะรู้จักมักคุ้นหน้าตาผมอยู่ดีนะครับอ่ะเกินมาพอสมควรแล้วครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักผมนะครับ ปกติเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยผมจะทำทัวร์น้อยมากนะครับนะก็จะเลือกวันเลือกเวลาเลือกยามที่ดีในการที่จะ จัดทริปทำทัวร์นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วนะครับนะสำหรับในการที่จะพาไปมูพาไปทัวร์นะครับ พาไปทำบุญนะครับ อ่าส่วนใหญ่คนที่ไปทัวร์หรือไปทำบุญผมก็จะกลับมาแบบอิ่มบุญนะครับนะแล้วก็กลับมาเฮงแล้วก็ปังด้วยนะครับ สำหรับทริปทำทัวร์ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ก็จะมีพี่พัฒนะครับนะของเราเองนะครับ ซึ่งพี่พัฒเนี่ยก็ เป็นที่เคารพแล้วก็รู้จักกันมานานนะครับ พี่พัฒก็เลยชวนผมนะครับ ว่าอาจารย์ช่วยทำทัวร์ดีๆสักหนึ่งทัวร์เพื่อจะพาไปมูจะได้กลับมาเฮงกลับมาปังกันทำการค้าทำธุรกิจก็จะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับวัดแรกนะครับที่ผมจะพาไปทัวร์นะครับ ไปมูกันเนี่ยก็คือวัดธรรมปัญญาราม วัดนี้นะครับก็มีองค์พระแม่กวนอิมนี่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ จำลองหรือการทำพิธีเนี่ยมาจากเมืองจีนโดยตรง แล้วก็เป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยครับนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ยังไง มีเคล็ดลับแบบไหน ไปกับผมนะครับ จะได้รู้กันนะครับ นอกจากมีพระแม่กวนอิมที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดนี้ยังมีพระยุไลไพศาลครับเป็น องค์พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทำมาจากเงินยวงนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ในด้านใดนะเป็นเอกทัคคะทางด้านใด ก็คือจะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะใครที่เจ็บป่วยไข้ไม่หายเนี่ยก็จะไปสามารถไป ขอท่านได้นะครับนะเดี๋ยวเราจะพาไปแล้วก็พาไปขอกัน นะครับ นอกจากจะศักดิ์สิทธิ์ทางด้านเรื่องสุขภาพแล้ว ก็ยังศักดิ์สิทธิ์ทางด้านโชคลาภด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปนะครับ แล้วก็จะมีการสวดพระเคราะห์กันนะครับทำสังฆทานแล้วก็เลี้ยงภัตตาหารเพลด้วยนะครับ หลังจากที่เราไปไหว้วันแรกเสร็จเนี่ยเราก็จะพาไป นั่งทานอาหารในทำเลที่เหมาะสมที่ผมเลือกแล้ว ตามชัยภูมิของฮวงจุ้ยนะครับพอนั่งทานกันเสร็จนะก็มีโชคมีลาภกลับไปด้วยนะครับ นั่งริมน้ำชิวๆเลยครับนะครับ หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จนะครับผมก็จะพาไปวัดใหม่สมุประดิษฐารามนะครับ วัดนี้นะครับก็จะเด่นนะครับทางด้านการต่อชะตานะครับ อ่าก็จะมีองค์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอยู่ที่นั่น ผมก็จะสวดคาถาให้ทุกท่านได้ลอดนะครับช้างเอราวัณต่อชะตาพร้อมกับการไหว้องค์พระศิวลี ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในจังหวัดนครปฐมเลยนะครับ หลังจากไหว้องค์พระศิวลีเสร็จนะครับก็จะมีการ ลอดนะครับใต้โบสถ์โบสถ์นี้เป็นโบสถ์พระราหูนะครับ แล้วก็โบสถ์นี้จะเป็นโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าเป็นโบสถ์มหาอุดด้วยครับ นะโบสถ์มหาอุดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ปลุกเสกเครื่องรางของขลังพร้อมกับเวลาใครมีเคราะห์มีอัปมงคลติดตัวเนี่ยเข้าไปในโบสถ์มหาอุดเนี่ยนะครับก็จะ หมดทุกข์หมดโศกนะครับสิ่งอัปมงคลก็จะออกจากตัวเรา ในส่วนของหน้าโบสถ์เนี่ยก็จะมีวังพญานาคเลยครับ นะพอเดินเข้าไปในวังพญานาคเนี่ยก็จะมีองค์ปู่ฤาษีถือเศียรอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะไปครอบเศียร ที่ปู่ฤาษีกัน เพื่อเป็นสิริมงคลกลับไป หลังจากนั้นเราก็ถ่ายรูปที่สวยกันครับวัดต่อไปเนี่ยนะครับ ชื่อว่าวัดดอนขนากนะครับ วัดนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยในเรื่องความสวยงามความศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่มีวิธีการ เราจะทำไงเวลาไปแล้วก็แบบกลับมาแล้วก็เฮงแล้วก็ปังด้วยนะครับ นะครับ เราจะเข้าไปไหว้พระเนี่ยที่วิหารนะครับวัดดอนขนากนะครับหลังจากนั้นเราจะกราบหลวงพ่อสี่ทิศนะครับนะเป็นพระพุทธรูปสี่ทิศมีความหมายแตกต่างกันออกไปครับเข้าให้ถูกไหว้ให้ถูกกลับมาเฮงปังแน่นอนครับ หลังจากที่ไปไหว้หลวงพ่อสี่ทิศเสร็จเนี่ยเราก็จะเดินไปวังพญานาคกันนะครับ วังพญานาคที่นี่นะไม่ธรรมดาครับค่อนข้างจะว้าวที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปนะครับในวังพญานาคเนี่ยก็จะมีองค์พระพุทธรูปพระปางไสยญาติองค์ใหญ่ นะครับผมก็จะพาไปทำพิธีนะตามเคล็ดวิธีตามหลักของโหราศาสตร์และพุทธศาสตร์ทำยังไงนะครับเพื่อปรับดวงปรับชะตาของเรา หลังจากนั้นก็จะเข้าไปในถ้ำพญานาคนะครับนะทั้งเจ็ดตระกูลถ้าคุณเห็นแล้วคุณจะรู้สึกแบบโอ้โห ประเทศไทยมีอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับ นะครับเข้าไปในถ้ำในวังพญานาคไปเบิกทรัพย์องค์พญานาคพอออกมาจากถ้ำพญานาคเนี่ยก็จะอยู่หน้าวังขององค์พญานาคแล้วก็จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มีองค์พญานาคมากมายเลยเนี่ยที่นี่เขาเรียกว่า วังพญานาควังพญามุจลินนะครับหลังจากที่เราเสร็จจากวัดดอนขนากเนี่ยเราก็จะไปที่พักกันซึ่งอยู่ที่เพชรบุรีนะครับนะไปแตะหาดทรายไปทานอาหารเย็นอร่อยๆนะครับหลังจากทานอาหารเย็นนะครับเราก็จะมีกิจกรรมนะครับให้ท่านได้ร้องเพลงได้สนุกเฮฮากันแล้วก็ในส่วนของผมเนี่ยในช่วงที่มีกิจกรรมเนี่ยผมก็จะตรวจดวงชะตาให้กับท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นไฮไลท์พิเศษสำหรับคนที่อยากรู้เนี่ยในดวงชะตาของท่านนะครับทุกท่านจะได้ตรวจดวงชะตากับผมด้วย หลังจากวันลุกขึ้นนะครับทานอาหารเช้าเสร็จกันแล้วสบายๆนะครับ แล้วก็ไปที่วัดสำมะโรงซึ่งมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์ทำมาจากไม้หอมจันทร์อายุมากกว่า สี่ร้อย ปีนะครับที่นี่นะครับหลายๆคนว่าจะเป็นดาราหรือใครต่างๆที่รู้จักนะครับที่นี่เป็นที่ที่มาขอพรและสำเร็จและศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ ต่อมานะครับผมจะพาท่านไป ที่วัดมหาธาตุเนี่ยเป็นพระเก่าแก่เลยทั้งสองวิหารนะครับแล้วก็โบสถ์ใหญ่หนึ่งโบสถ์นะครับในหลังโบสถ์เนี่ยก็จะมีองค์พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ผมก็จะพาทำพิธีกราบไหว้พระธาตุนะครับซึ่งพิธีนี้เป็นพิธีเฉพาะที่มากราบไหว้พระธาตุกับผมจะได้เคล็ดลับบางอย่างในการที่ไหว้พระธาตุและคุณจะรู้ว่ากลับไปคุณจะ มีอะไรบางอย่างนะครับซึ่งเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ได้มงคล มากมายเลยนะครับ หลังจากเรากราบไหว้พระที่วัดมหาธาตุกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะพาไปไหว้ อีกหนึ่งวัดซึ่งเป็นวัดไฮไลท์เลยนะครับ วัดนี้มีพระธาตุนะครับแล้วก็มีพระเศรษฐีนวโกฏที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มีหินศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ในวัดเนี่ยจะมียันมากมายเลยนะครับ ผมก็จะ มีเคล็ดลับเนี่ยทุกคนที่ไปก็จะมีเคล็ดลับแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันซึ่งผมจะพาทำพิธีและกราบไหว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะพาไปทานอาหารอร่อยๆกันก่อนที่เราจะกลับนะครับไปตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วไปขอพร ในโบสถ์มหาอุดอีกหนึ่งโบสถ์นะครับเพื่อที่จะนำไปกลับไปอาบนะครับหลังจากเสร็จจากทริปนี้แล้วนะครับหวังว่าคนที่ไปทริปนี้นะครับจะมีความสุขมากๆเลยครับซึ่งเป็นทริปที่ผมคัดสรรวัด เลือกวัด ที่ไปกันไปทำบุญร่วมกันเนี่ยครับ และจะได้แก้เคราะห์แก้กรรม รวมกับมีความสุขในการที่เดินทางไปทริปกับผมนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าอะไรมากมายเลยนะครับหลายๆอย่างที่เราจะได้รู้กันในทริปนี้นะครับอ่ะ จะยินดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ไปแล้วมารู้จักกันนะครับแล้วมารู้จักผมแล้วคุณจะได้เคล็ดลับหลายๆอย่างเลยในการที่จะใช้ในการประกอบและการดำเนินชีวิตและก็ทำธุรกิจ แล้วเรามารู้จักกันนะครับกับทริปนี้นะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย